สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกท่านไปที่วัดผึ้งรวงจังหวัดสระบุรีนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ วันที่ 25 มิถุนายน 2566 ทางวัดนะครับได้มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล กฐินนะครับปี 2566 รุ่นรวยพันล้านขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือเลสนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวจะพาไปดูพิธีนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเพื่อสมทบทุนสร้างวิหาร 100 ปีพระมงคลสิทธาจารย์ หรือว่าหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับที่วัดพึ่งรวงจังหวัดสระบุรีให้แล้วเสร็จนะครับ ในวันนั้นนะครับเวลา 8:09 น.มีพิธีบวงสรวงเทพเทวานะครับ มีเจ้าพิธีคือท่านพระเดชพระคุณท่านพระครูบดีกาสมยศประสันโนเจ้าอาวาสวัดพึ่งรวงนะครับเป็นเจ้าพิธีในช่วงเช้านะครับ และเมื่อเวลา 9:09 น.นะครับได้ฤกษ์ครับพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล รุ่นรวยพันล้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญและเลสนะครับก็ได้เริ่มขึ้นนะครับ มีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมจักรธรรมคุณ108รูปนะครับและมีพระเกจิคณาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิต5รูป นั่นคือ ท่านพระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อเพยวัดบึงนะครับเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับหลวงพ่อศรีวัดคีรีวงศ์หลวงพ่อจักรวัดซุงหลวงพ่อท่านพระครูบดีกาสมยศเจ้าอาวาสวัดพึ่งรวงนะครับและก็หลวงพ่อท่านเจ้าคุณประโยชน์นะครับวัดเขาแก้วดับเทียนชัยนะครับ ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับพี่ๆครับ รายได้ทั้งหมดนะครับสมทบทุนก่อสร้างวิหารพระมงคลสิทธาจารย์อนุสรณ์100 ปีหลวงพ่อรวยให้แล้วเสร็จนะครับพี่ๆครับยังไงก็ถ้าหากว่าพี่ๆทุกท่านสนใจร่วมทำบุญนะครับ สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook นะครับชื่อว่าหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดพึ่งรวงสระบุรีประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับสำหรับผมวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ